รถยนต์อเนกประสงค์ SUV ขับเคลื่อน 4 ล้อ พร้อมพาคุณไปได้ทุกที่กับคันนี้เลย Subaru XV 2.0 AWD ปี 2015 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากบอดี้ด้านหน้าก่อนเลยนะคะ เริ่มจากกระจังด้านหน้าเป็นแบบหกเหลี่ยมที่ครอบด้วยโครเมียมสีเงิน ที่ตอบรับกับไฟด้านหน้าเป็นทรงตาเหี่ยวที่ดูโฉบเฉี่ยวมากๆเลย มาพร้อมกับไฟตัดหมอกค่ะ มาดูกันต่อที่บอดี้ด้านข้าง เริ่มจากด้านล่างเป็นล้ออลลอยขนาด 17 ที่มาพร้อมกับแม็ก 5 ก้านคู่หน้าเงา ถัดกันมาตรงนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัวแบบ LED ตัวบอดี้ของเขาเป็นทรง SUV แล้วก็ด้านบนยังมีราวยึดเกาะสัมภาระมาให้ด้วยค่ะ มาดูกันต่อที่บอดี้ด้านหลัง ด้านบนก็จะมีสปอยเลอร์เท่ๆมาให้ ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็จะอยู่ตรงสปอยเลอร์นี้เลย ถัดกันมาด้านล่างตรงไฟท้ายของเขาก็จะมีความโค้งมน แล้วก็มีเหลี่ยมมีสันที่ตอบรับกับท้ายรถได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว แล้วก็ถัดกันมาตรงนี้ตรงโลโก้ Subaru AWD นั่นก็คือบ่งบอกว่าคันนี้เป็น All Wheel Drive ขับเคลื่อน4ล้อตลอดเวลานั่นเอง และด้านล่างยังมี Parking Sensor มาให้ถึง 2 จุดเลยทีเดียวค่ะ ตอนนี้นะคะเจี๊ยบก็มาอยู่ภายในห้องผู้โดยสารด้านหน้าเรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่าภายในดูสะอาดแล้วก็กว้างขวางมากๆ แล้วก็ทัศนวิสัยในการมองเห็นก็ถือว่าดีเลยทีเดียว ภายในเขาก็จะถูกตกแต่งด้วยโทนสีดำแบบสปอร์ตสปอร์ตอย่างตรงพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction ที่สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ แล้วก็รับสายวางสายได้จากตรงนี้ และตรงในส่วนฝั่งขวามือก็ยังมี Cruise Control มาให้ด้วย และเพื่อเพิ่มความเร้าใจเข้าไปอีก คันนี้มี Paddle Shift มาให้ด้วยค่ะ แล้วก็ตรงในส่วนของคอนโซลกลางก็จะมีหน้าจอทัชสกรีนมาให้ ที่เราสามารถเข้ามาฟังเพลง หรือว่าดูข้อมูลรถต่างๆ และที่พิเศษเลยคันนี้มี Navigator มาให้ด้วย ถัดกันมา 3 ปุ่มใหญ่ๆ นี้เป็นปุ่มปรับทิศทางของแอร์ ปุ่มปรับแรงลม แล้วก็ปุ่มปรับแรงแอร์จากถนัดมือแบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของเกียร์ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ มาดูกันต่อที่ในส่วนของเบาะนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำทั้งคัน มีปีกโอบกระชับมาให้ด้วย ทำให้เวลาเรานั่งนั่งได้กระชับ แล้วก็รู้สึกสะดวกสบายทุกเส้นการเดินทางเลย ตรงในส่วนด้านหน้ายังดีขนาดนี้ ด้านหลังจะสวยถูกใจขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ ด้านหลังบอกเลยว่าพิเศษกว่าคันอื่นๆอย่างแน่นอน เพราะว่านี่เลยค่ะ เขามีหน้าจอมาให้ถึง2ฝั่งเลย ที่เราสามารถเข้ามาดูหนังฟังเพลงได้ ทำให้เราไม่เบื่อ แล้วก็รู้สึกเพลิดเพลินตลอดทุกเส้นการเดินทางเลยค่ะ แล้วก็ถัดกันมาตรงในส่วนของเบาะของเขานะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำ ตรงหัวหมอนก็มีสลักลายเท่ๆมาให้ด้วย สามารถนั่งได้ถึง 3 ที่นั่งเลยทีเดียว แต่ถ้าเมื่อไหร่นั่งไม่เต็มจำนวน ตรงกลางก็สามารถดึงออกมาได้อีกเป็นที่พักแขน และยังสามารถวางแก้วน้ำได้ถึง 2 ตำแหน่งเลย โดยรวมๆแล้วนะคะ คันนี้น่าใช้มากๆค่ะ ตอบโจทย์และมั่นใจว่าคุณจะขับขี่ได้อย่างสะดวกสบายไปกับ Subaru XV คันนี้ได้อย่างแน่นอน สำหรับท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาชมรถ เข้ามาทดลองขับกับเราได้แล้วทุกวันที่ Open Road สำหรับวันนี้เจ๊ยบก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย